หากมองด้วยตาเราคงแยกไม่ออกว่านี่คือหมอกหรือหมอกควัน หมอกควันคือควันหรือฝุ่นละอองที่สะสมในอากาศซึ่งเกิดจากการเผาในที่โล่งการผลิตไฟฟ้าไอเสียรถยนต์ งานก่อสร้างและโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งพบมากในพื้นที่ภาคเหนือเขตเมืองและพื้นที่อุตสาหกรรม หมอกควันจัดเป็นมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ โดยความเป็นอันตรายขึ้นอยู่กับขนาดของฝุ่นละอองความเข้มข้นระยะเวลาที่สัมผัสและสภาพร่างกายเช่นการมีโรคประจำตัวสุขภาพไม่แข็งแรง ฝุ่นละอองที่มีขนาด สองจุดห้า ถึง สิบ ไมครอน ฝุ่นละอองชนิดนี้จะติดอยู่บริเวณโพรงจมูกและปากเท่านั้นไม่สามารถผ่านเข้าไปถึงหลอดลมขนาดเล็กของเราได้ ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคระบบทางเดินหายใจโรคเยื่อบุตาอักเสบและโรคผิวหนัง ฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านระบบทางเดินหายใจเข้าไปสู่ปอดและกระแสโลหิต จนอาจส่งผลให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหัวใจขาดเลือดมะเร็งปอดโรคติดเชื้อเฉียบพลันในระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ทั้งนี้เราสามารถป้องกันอันตรายจากฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ดังนี้ ด้วยการปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่นละออง หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น ก่อนออกจากบ้านใส่หน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือทำงานหนักกลางแจ้ง งดการสูบบุหรี่ ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงการสูดดมฝุ่นละออง ลดการเผา ลดการใช้รถยนต์แนะนำให้เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนสาธารณะควรพิจารณาตามความเหมาะสมเช่นรถไฟฟ้ารถโดยสารประจำทางการทำความสะอาดบ้านใช้วัสดุต่างๆเพื่อลดปริมาณความเข้มข้นของฝุ่นเช่นผ้าชุบน้ำหมาดๆแทนไม้กวาดป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่น ตรวจสอบและซ่อมบำรุงอุปกรณ์เครื่องยนต์สม่ำเสมอเพื่อให้การใช้น้ำมันที่มีการเผาไหม้สมบูรณ์ป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่น หมอกควันและฝุ่นละอองเป็นอันตรายแต่เราสามารถป้องกันได้แค่ปฏิบัติตามแนวทางป้องกัน
ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม หยุดเผา ลดการใช้พลังงาน เพื่อเรา เพื่อโลก